เมามอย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 คุณนายประดิษฐ์ Channel
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะดิบมาที่ลอฟนะคะ กำลัง จะพาทุกคนมาดู สรรพสิ่งที่เรียกว่าโอเบนโตะ <laughs> ว่ามันจะมีอะไรหลายสิ่งอย่างมากนะ อันเนี้ยมันเป็นโอเบนโตะที่เขาแบบชอบเอาไปเขาเรียกอะไรไปปิกนิกกันนะคะ ส่วนมากก็จะแบบประมาณเนี้ยใส่แซนด์วิช หรือไม่ก็ใส่พวกผลไม้นะคะ เพราะว่ามันจะมีรูระบายอากาศ นี่หรือจะทรงนี้ก็ได้ อันนี้มันเป็นเหมือนอะไรอะพลาสติก แล้วก็มีฝาปิดข้างบนเนาะ แต่เราไม่แน่ใจว่าน้ำมันจะออกหรือเปล่า ไม่แนะนำใส่ซุปนะคะ จริงๆถ้าเป็นอาหารเป็นซุปก็ควรที่จะ ใช้ที่มันแบบปิดดีๆนะ ไม่ควรใช้แบบนี้ จะบอกว่าพวกเนี้ยนะ เวลาที่มัน เราใส่อาหารใช่ไหมคะ แล้วพอเราเสร็จแล้วอะเราสามารถที่จะแบบ ดึงมันออกอย่างเงี้ย แล้วก็ พับมันให้มันเล็กๆได้อะค่ะ เนี่ยมันจะพับแบบเนี้ยดู ฉันก็มือเดียวเนาะ เนี่ยพับอย่างเงี้ย ก็คือแบบเวลาเก็บกลับบ้านนะคะ มันจะประหยัดที่ดูสิมันเหลืออันเท่านี้เอง น่ารักเนาะ สีสวยด้วย ชอบสีแบบนี้ แล้วก็มันจะมีหลายไซส์อยู่นะ เนี่ยดูไซส์ ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ นี่สไลด์มือเราประมาณนี้ ไซส์เล็ก 990 นะ ไซส์ใหญ่ 1,100 แล้วก็อันนี้จะเป็น กล่องข้าวธรรมดานะคะ มีที่ปิด แล้วก็มีเซตตะเกียบ ด้วยกัน เขาสี มีสีออกเขียว สีออกน้ำตาล แล้วก็สีขาว พวกถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นน้ำๆหน่อยพอได้นะ เพราะว่ามันมีขอบยาง แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะได้นะคะ อ้าว เฮ้ย ก็ดูดีนี่หว่า ดูดีแต่ไม่แนะนำให้น้ำมากอยู่ดีนะคะ อันนี้น่าจะพอได้ถ้าแบบ มีซอสอะไรนิดๆอะไรเงี้ย แน่นอยู่นะ เฮ้ย น่ารักค่ะอันนี้ น่าซื้อ น่าโดนเองแล้วหนึ่ง ถ้าอย่างนี้อาจจะแน่นกว่าหรือเปล่า พับเซ็ต สองอัน สองอัน 1,650 อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม แต่เราว่าถ้าเราแบบใส่ซุปใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่แกงอะไรเงี้ย ไม่น่ารอดรุ่นนี้ มาดูตรงอื่นกันบ้างดีกว่า อุ้ย อีหยัง ทำไม ต้องน่ารักอะ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันน่ารักจังเลยวะ โอ้ย เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยว เป็นอันนี้หนึ่ง เราคือ แล้วมันจะไปพอกินอะไรเนี่ย เท่านี้ ไม่อิ่มไหมคะ มันไม่อิ่มไหมคะ มันน่าจะแค่ผลไม้ ปุ๊กปิ๊กนิดๆอ่ะ 990 เยนนะเนี่ย ไม่อิ่มนะ เป็นรูปหมี แล้วก็เป็นรูปโอนิกิริอันนี้เอาไว้ใส่โอนิกิริได้นะคะข้าวปั้น อันนี้ก็คือ เอาไว้ใส่ไข่เลยใช่ไหม มาเป็นรูปไข่แบบนี้ แล้วก็อันนี้โอนิกิริมี3ไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์กลางและไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่คือใหญ่มาก <laughs> ไซส์ใหญ่คือใหญ่เวอร์มาก เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อกันเลยค่ะต่อกันนะคะตรงนี้จะเป็นเหมือนโซน ที่เป็นอุปกรณ์เอาไปทำอีกทีนึงเนี่ยอันนี้ <laughs> โชว์อันนี้เป็นกระเป๋าใส่โอนิกิรินะแล้วข้างในมันจะแบบ กันเก็บความเย็นก็ได้เก็บความร้อนได้อะไรอย่างเงี้ยหน้าร้อนนะก็ใช้แบบนี้ <laughs> น่ารักจริง น่ารักแต่ราคาไม่น่ารักเลยนะคะ1,400ทำไมจะต้องแพงอะไรขนาดนี้คะถาม <laughs> อันนี้เป็นที่ทำข้าวปั้นเหรอทำยังไงอ่ะ อ๋อ เอาข้าวใส่เข้าไปมีตัวกดออกมาแล้วก็ตัวกดสาหร่ายแล้วก็ออกมาเป็นข้าวปั้นสี่เหลี่ยมเอ้ยสามเหลี่ยมเลย ก็คือไม่ต้องเสียเวลาปั้นเองแต่ว่า จากใจเลยนะปั้นเองเหอะ <laughs> ความแน่นของข้าวมันไม่เหมือนกันนะระหว่างใช้เครื่องพวกนี้กับใช้มือปั้นน่ะ จากประสบการณ์แม่บ้านญี่ปุ่นเชื่อเราใช้มือปั้นอร่อยกว่า นะอันนี้ก็จะเป็นซองที่ว่า เวลาทำโอนิกิริอะค่ะทำข้าวปั้นแล้วห่อด้วยอันเนี้ยแล้วเวลาแกะมันจะเหมือนเวลาที่เราแบบแกะมาจาก ไอ้พวกร้านสะดวกซื้อของญี่ปุ่นอะ ส่วนพวกนี้จะเป็นน่ารักนะคิดถึงตอนทำโอเบนโตะให้ลูกเลยอะไอ้ที่เสียบ มะเขือเทศเสียบอะไรอย่างเงี้ยน่ารักจัง เดี๋ยวนี้เราแบบเราไม่ได้ทำให้ลูกแล้วอะลูกโตแล้วมันก็ไม่ได้กิน <laughs> ลูกโตแล้วนะคะ อันนี้เป็นขวดที่เอาไว้ใส่พวกซอสพวกโชยุซึ่งอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยเขาจะมีตัวปั๊มดูดมาให้คือเราก็ดูดจากซอสปกติใช่ไหมคะเราก็ใส่ไปในขวดเล็กๆพวกนี้แล้วก็เอาใส่ไปในโอเบนโตะลูกล้างซ้ำใช้ได้อีก อันนี้ด้วยไหมเนี่ยอ๋ออันนี้มายองเนสกับเอาไว้ใส่มายองเนสกับซอสมะเขือเทศนะคะ ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นกล่องใส่ จุกจิกมุกมิกอะไรของเขาเนี่ย น่ารักค่ะอันนี้ใส่อะไรอ่ะ My dressing cup ก็คือเอาไว้ใส่ น้ำสลัดนะคะเอาไว้ใส่น้ำสลัด น่ารักนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกตัวกดต่างๆนะคะตัวที่เขาเอาไว้กดพวกกดแฮมกดชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่อยากทำคาราเบนโตะนะคะไอ้พวกอย่างนี้ก็น่ารักนะถ้าลูกเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยได้ใช้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็น่ารัก ถ้าอย่างเงี้ยยอมรับนะว่า กับไออันเมื่อกี้ที่บอกว่าปั้นเขาปั้นเป็นสามเหลี่ยมอะ ไอที่เขาปั้นเป็นสามเหลี่ยมเราว่าไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ว่าถ้ามันเป็นรูปร่างแบบเนี้ยค่ะ สำหรับเด็กนะอินแบบลูก happy มากบอกเลยว่าลูก happy ลูกชอบ แล้วก็อุปกรณ์อันนี้จะเป็นแบบ ที่หนีบ กรรไกร ถ้าทำนะ จำเป็น เราก็มีเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะแต่เราก็มี แล้วเราก็แยกเอาไว้เลยอะค่ะสำหรับอันที่แบบว่าอันที่ไว้ทำโอเบนโตะก็คือทำโอเบนโตะแยกเอาไว้นะ ส่วนอันนี้ที่กดขนมปังอันนี้แล้วแต่นะถ้าคนชอบ สายทำแซนด์วิชอะก็อาจจะชอบนะคะ นี่แหละ ข้างล่างก็จะเป็นพวกเรา กล่องซิลิโคนถ้าเป็นอย่างนี้มันจะล้างแล้วก็ใช้อีกได้แต่ว่าถ้าเป็นพวกนี้มันจะเป็นกระดาษนะคะใช้แล้วทิ้งเลย อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะคะคือมันแต่ว่ามันนิ่มนะเอ๊ะซิลิโคนปะเนี่ย นิ่มซิลิโคน นิ่มนะก็คือแบบประดับตกแต่งอะค่ะซึ่งสามารถล้างแล้วใช้งานซ้ำได้อีกก็ ถ้าชอบนะถ้าชอบแบบสาย ตกแต่งสวยงามอะไรเงี้ย ก็ดีนะคะช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยเพราะว่าเอามาใช้ซ้ำได้ นั่นแค่โซนเดียวนะ ส่วนอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็น ช้อนนะคะที่ตรงปลายมันจะเป็นแง่งส้อม แล้วก็สามารถพับเก็บได้อันนี้เราก็มีเหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็นตะเกียบ ช้อนแบบนี้ก็เราก็มีเหมือนกันมีทุก <laughs> มีหลายอย่าง <laughs> เฮ้ยอันนี้แต่อันนี้ไม่มี แต่อันนี้เป็นส้อมแล้วเป็นตะเกียบไม่มีช้อนเนาะ อ๋อมีนี่นาซ้อนอยู่ข้างในแน่เลย เฮ้ยมันดีนะเนี่ยมันได้3อันอยู่ในอันท่องอันเดียวเลยอะ ช้อนส้อมแล้วก็ตะเกียบ เจ๋งว่ะ 1,265 ต้องดูราคาที่รวมภาษีนะคะราคาข้างบนมันไม่รวมภาษี อ๋อตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกช้อนแล้วก็ตะเกียบทั้งหมด เนาะ น่ารักจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นกันต่อนะคะ มาค่ะต่อกันไปยาวๆเรามันสายช้อปปิ้งออนไลน์เราต้องดูให้มั่นใจนะคะว่าเราจะช็อปอะไรได้บ้าง <laughs> นี่ขนาดว่าพามาดูแค่เบนโตะอย่างเดียวเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นสายแคมป์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้จะบอกว่าเวลา camping ไอ้รุ่นเนี้ยเราเห็นเยอะมากเลยนะ <laughs> เห็นจนเรารู้สึกว่าตัวเราก็เริ่มอยากได้แล้วแต่ถามว่าจำเป็นไหมเอาจริงๆเราก็ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าเรามีอยู่แล้วอะไอ้ลักษณะคล้ายๆกันอะคือ แต่ว่าพวกเขาเรียกอะไรนะพวก solo camping รู้จักไหมคะ solo camping คือคนที่ชอบไปแคมป์คนเดียวอะเขาก็จะชอบใช้แบบนี้กันเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แบบ นอกจากทำเบนโตะแล้วเอาข้าวใส่ไปแล้วได้เนี่ยมันจะเอาไปขึ้นเอาไปย่างได้อะค่ะเอาไปใช้กับเตาไฟได้แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นทั้งกระทะเป็นทั้งหม้อเป็นอะไรอยู่ ในเขาอันเดียวอะ ก็ solo camp เขาชอบใช้กันนะคะรุ่นนี้ ส่วนนี่คืออะไรวะ อย่างนี้ คืออะไรอะ อะไรอะกล่องข้าวเหรอ คูรุพักกึ คูรุพักกึคือ เก็บ เอ้ยแม่งเหมือนไอ้นี่เลยวะที่ใส่น้ำ <laughs> น่ารัก นี่คืออะไรใส่เบนโตะเอ๊ะใส่น้ำ แต่ทำไมมันมีเหมือนให้ใส่น้ำได้เลยอะ sandwich box อ๋อ sandwich box ว่าพอเรากินเสร็จแล้วเราก็แบบกดมันแบบนี้อย่างงี้เหรอ เป็นซิลิโคนนะนิ่มๆอะ แล้วก็ติดอันนี้อย่างงี้เหรอแล้วก็ปิดฝา อ๋อ น่ารักตะมุตะมิกจุได้700มิลลิ 3,300แพงชิบเป่งเลย <chuckles> อันนี้ก็กล่อง อันนี้เป็นพลาสติกนะเนี่ยใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเลยแต่ว่าใส่ไมโครเวฟได้นะคะเขาเขียน อันนี้ก็กระดาษจานกระดาษ ทิชชู่เขาเรียกอะไรผ้าเช็ดมือของญี่ปุ่นอันนี้เขาชอบมีกันนะคะ กล่องข้าวอันไม่ต้องดูแล้วกันเนาะ ดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นเบนโตะอุ้ยใหญ่ ใหญ่เท่ามือเราเลย ขอดูข้างในหน่อย Japanese style มากอันนี้ อุ๊ย อ๋อ มีที่แบ่ง แบ่งไงวะ แบ่งนี้เหรอ อ๋อ กั้นข้าวอะนึกออกเคยเห็นใช่ไหม เวลาเบนโตะญี่ปุ่นอะ ทรงนิยม ทรงนิยมแต่อันนี้ใหญ่หน่อย เขามีขนาดความจุให้ดูไหมคะ ใครเจอแบบเจอแล้วนะคะ800 800นะคะ อันนี้500อันนี้จะ500อันนี้เป็นผ้าที่เอาไว้ห่ออะคนญี่ปุ่นเขาจะชอบเอามาห่อเบนโตะกัน มันก็เป็นเบนโตะกล่องใส่จุกจิกบางคนเขาก็แบบ กินมุกปิกนึกออกปะกินแค่ผลไม้ทำนั้น <chuckles> อย่างกับโอเซจิเซตทำปีใหม่ มาดูนั่นข้างล่าง นี่มีตัวล็อกนะ แกะไงวะ ดูของเขา อ๋ออันนี้มีขอบยางด้วยเนาะ อันนี้จุได้500 1,980นี่เราก็ว่าจะซื้อเบนโตะให้ลูกเราใหม่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อโซนนี้จะเป็นแบบเหมือน แบบ Japanese style หน่อยนะ ดูความเป็นญี่ปุ่น เอ้ยนี่มันโอท็อปหรือเปล่าวะ นี่มันโอท็อปหรือเปล่าคะทุกคน Made in เชียงใหม่หรือเปล่าเนี่ย นะ นี่มัน <chuckles> เหมือนของไทยเลย <chuckles> แพงด้วยนะ ตั้ง 5,300 ไม่รวมภาษีรวมภาษีละ 5,800 โอ้ my goodness แพงจัด เป็นหลุมไปดูตรงอื่นดีกว่า พวกนี้ก็จะเป็นผ้าที่เอาไว้ ห่อเบนโตะพวกนี้เวลาเขาห่อเบนโตะเสร็จนะคะเวลาเขาจะกินข้าวเนี่ยเขาจะเอาผ้าพวกเนี้ยมารองแล้วก็เอาเบนโตะวางข้างบนแล้วก็กินเหมือนเป็นผ้ากันเปื้อนด้วยค่ะหมายถึงว่ากันไม่ให้เลอะกับที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเช็ดทำความสะอาดเพราะว่าถ้าเวลาเรากินแล้วมันหกมันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหกไปที่ ผ้าพวกนี้นะคะเป็นที่นิยมของญี่ปุ่นนะคะคนญี่ปุ่นเขามักจะใช้มันก็เลยเนี่ยมีขายเยอะแยะไปหมด ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะจะเป็น Japanese style น่ารักใช่นะคะลายบ๊วย ลายบ๊วยนี่เป็นลายซากุระหวานแหววมาก อันนี้ก็ ขอเปิดดูข้างในหน่อย ออกมา ก็จะมี ยางแบบนี้นะ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วแต่ชอบเลยอ่ะนี่ก็จะออกเป็นทรงแบบ กลมอย่างกับไข่ นี่คือ <chuckles> ของตัวอย่างนะมันก็เลยแตกแบบนี้ <chuckles> นะมีหลายสีอยู่นะคะข้างล่างก็จะเป็นทรงแบบ ทรงแล้วก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมทรงวงกลมทรงวงรีแล้วแต่นะคะก็เป็นลายไม้ แต่แม้ว่าเขาเป็นลายไม้นะคะแต่ถ้าเขาเขียนแบบนี้นะคะเลนจิโอเคก็คือสามารถที่จะใส่ กับไมโครเวฟได้นะคะ อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้นะแต่อันนี้ใส่ได้ นี่นะคะเปิดมาก็มี ขอบ ปิดให้อยู่นะ โอ้โห อันนี้อุบเขาเรียกอะไรเห็นแล้วคิดถึงอาหารโรงเรียนที่เป็นถาดแบบนี้เลยอะ ยังนะคะยังไม่หมดทุกคนนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนอันนี้ สายรัดโอเบนโตะนะคะเพราะว่าเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยยางยืดมันก็จะยืดออกนะคะก็ มาซื้อใหม่ได้เฉพาะสายอย่างเดียว ส่วนนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่เบนโตะน่ารักน่ารักเยอะกระเป๋าใส่เบนโตะที่ญี่ปุ่น นี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องข้าว อีกสไตล์หนึ่งนะ lunch box โอ้โหนี่มันอย่างกับตู้เย็นเลยมัน <chuckles> ทำไมมันออกแบบมาเหมือนตู้แช่แข็งเลยวะ <laughs> ดูฝามันดิ <chuckles> ออกแบบมาจุได้900 มิลลิ นะอันนี้ก็เป็น ที่ใส่ขวดน้ำนะคะข้างในจะแบบเก็บความเย็นได้ นะ นี่ อันนี้เอาไว้ล้างพวกเอาไว้ล้างขวดน้ำอะค่ะเป็นผงเอาไว้ล้างขวดน้ำข้างใน อันนี้เอาไว้ เวลาเราซื้อน้ำที่เป็นขวดเนี่ยก็เอาตัวสายอันเนี้ยไปห้อยไว้ที่ตรงจุกขวดมันแล้วก็ห้อยกับกระเป๋าเลยอีกทีอันนี้เหมาะกับสาย outdoor นะคะ อันนี้เหมาะกับเป็นเด็กนะคะสำหรับเด็กๆที่แบบว่ายังยกดื่มไม่เป็นเราต้องเป็นหลอดดูด ซึ่งอันนี้นะคะ ราคา 528 จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะ ไปซื้อที่ร้าน100 เยนได้ค่ะ มีเหมือนกันคุณภาพไม่ต่าง เชื่อเรา เพราะฉันเลี้ยงมาแล้ว ลูกฉันก็กินจากร้าน100 เยนเหมือนกัน อันนี้เป็นกล่องข้าวที่ซึ่งของเทอร์มอสนะเขาจะมีกระเป๋ามาให้ด้วย ซึ่งอันนี้มันจะช่วยเก็บความเย็นแล้วก็เก็บความร้อนได้ดีนะคะ นั่นเขียนนะคะ สีส้มๆนั่นคือใส่เครื่องล้างจานได้นะ happy มากนะคะ เพราะว่า บ้านเรามีเครื่องล้างจาน บางทีซื้ออะไรพวกนี้ก็ต้องดูนะ ถ้าบ้านใครที่มีเครื่องล้างจานเนี่ยอาจจะต้องดูให้มันมีให้มันใส่ที่ล้างจานได้นี่นะคะ ก็จะเป็นเบนโตะ แบบที่ ต้องเลือกเอาอะของเทอร์มอสมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้เมื่อก่อนเรา <laughs> ก็ใช้อยู่นะรุ่นแบบนี้แต่ว่า เราเคยมีอันนึงอะเล็กกว่านี้หน่อยปรากฏว่าแม่งเล็กเกินไปใส่เราก็ไม่อิ่มก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> แต่เรามีไซส์นี้นี่นะฉันมีไซส์นี้ยี่ห้อฟู้ดแมนอะ เรามีไซส์นี้แล้วจะบอกว่าก็ยังทุกวันนี้ก็เวลาที่ลูกไปทัศนศึกษาอะไรเงี้ยถ้าเป็นพี่อายจะใช้นะคะไซส์นี้ ลูกสาวอีฉันใช้ไซส์นี้แล้วนะคะไซส์เล็กเริ่มกินไม่อิ่มแล้วนะลูกเรา เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีไซส์เล็กไซส์น้อยไซส์ใหญ่ไปดูตรงอื่นกันบ้าง มีตรงนี้อีก มีตรงนี้อีกนะคะดีไซน์ก็จะประมาณอย่างนี้ นะ เยอะมากค่ะมีอีกนะเดี๋ยวพาไปดู มาต่อกันนะคะยังไม่จบ ตรงนี้จะเป็นแบบ รุ่นที่มันเก็บความร้อนเย็นได้เยอะหน่อยนะอันเนี้ยมันจะแบบวัสดุมันจะคล้ายๆพวกเทอร์มอสอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ เหมือนว่าจะใส่ซุปได้ด้วยนะเดี๋ยวเราขอเปิดนะ อ๋อนี่ไงมันมีขอบยางนะคะ ก็น่าจะ นี่ไงทุกคนมันมีขอบยาง ถ้าใส่เป็นน้ำๆก็น่าจะแบบป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ถึงกับไม่หกเลยเพราะถ้าเป็นจริงๆถ้าเราจะใส่เป็นซุปเป็นแกงเนี่ยมันจะมีเป็น food jar อีกแบบหนึ่งนะคะถ้า food jar แบบนั้นเนี่ยมันจะใส่น้ำใส่ซุปใส่แกงได้เลย อันนี้ก็สาย character จะต้องกรีดร้องนะ นี่กล่องข้าวแล้วยังมีที่ใส่ตะเกียบข้างบน น่ารักจัง อันนี้ก็ของข้าวเหมือนกัน แก้ว3ใบซ้อน โอ้โหเป็นเซตเลยใส่เบนโตะ นี่นะคะข้างในจะเก็บร้อนเย็นได้ แก้วตะเกียบ ข้างล่างมีพอโจทุกคน มีพอโจน่ารักมาก ฮะ SML อ๋อมี3กล่องในอันนี้นะคะ ราคา 2,220 อันนี้เป็นขวดน้ำ อันนี้ก็เป็นเบนโตะ กล่องเบนโตะ น่ารักเนาะ แมวอ่ะ ชอบแมวจัง ดูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ว่าแบบ อ่ะ เงิบมาเห็นมิฟฟี่จังล่ะ กล่องข้าวมิฟฟี่จังขอดูหน่อย ดู กิ้งมาดูตรง กล่องข้าวมิฟฟี่จัง น่ารักจังเลย ใส่ข้าวได้ 250 มิลลิลิตร ใส่กับข้าวได้นิดหน่อย ปุกปิ๊กมีตะเกียบให้ด้วย เท่าไหร่เนี่ย 4,000 4,070 นี่ไง ก็พอได้อยู่นะ น่าจะกินอิ่มไหมลูกฉัน ได้อยู่แหละ ได้แหละ มีเป๋าให้ด้วย เออ ดีนะเนี่ยมีกระเป๋าให้ด้วย เฮ้ย น่ารัก โดนจะดีไหมเนี่ย มิฟฟี่เนี่ย เทอร์มอสนี่หว่า ของเทอร์มอสด้วย อ้าว นี่ก็มีนะจ๊ะ มิฟฟี่ <laughs> ใส่โอนิกิดี กล่องข้าว อันนี้มียังไงอะ อยากเปิด ขอเปิดหน่อย เปิดหน่อย อ๋อ เป็นแบบนี้ อ้าว แล้วเราจะทำยัง เอ๊ะ แล้วเราจะมีทำไมอะคะ อย่างเงี้ย ในเมื่อมันเป็นชั้นเดียวอย่างงี้หรอ คือเราสามารถ ยังไงวะ ไม่เข้าใจ วันไหนจะกิน2ก็แบ่งอย่างนี้หรอ วันไหนไม่กิน2ก็เอาอันนี้ออก แล้วก็ใส่อย่างดีที่อย่างอันเดียวอย่างนี้หรอ ไม่ได้เป็น2ชั้นอะ เออ อันนี้ใหญ่หน่อย ไซส์ใหญ่มันเป็นเหมือนกันไหม ดีไซน์เหมือนอันเมื่อกี้ป่าวะ แกะ อ๋อ ไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันใส่ข้าวได้เยอะกว่า มิฟฟี่จังอันนี้แหละ ตะเกียบ ตะเกียบ อันนี้ตอนลูกเล็กๆใช้บ่อย อันนี้ ตะเกียบ ช้อน น่ารักแอบใหญ่ แอบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มาต่อนะคะ ตรงนี้เป็นดีไซน์น้องหมีนะคะ เป็นกล่องแบบน้องหมี มีความฆ่าเชื้อด้วยนะคะ AG ตรงนี้นะคะ น้องหมีก็น่ารักดีนะ แต่จะว่า ฉันมีกระติกน้ำตั้งไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ย <laughs> อุ๊ยกระเป๋าน่ารักจังเลย กระเป๋ากับกระเป๋าใส่เบนโตะน่ารัก อันนี้เป็นแบบกลมๆ เอามาข้างล่างเป็น lunch box ใส่แซนด์วิชได้ นะคะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆสนูปปี้ก็มา อุ๊ยทำไมมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้คะ ฮะ มันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารค่ะ โอ้ ตายมาเป็นถาดข้าวแบบนี้เลย แต่อย่างงี้ใส่เปียกๆไม่ได้เลยนะ ต้องใส่แห้งๆ ใส่ของแห้งนะคะ ใส่ข้าว ใส่ไก่ทอด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาต้องใช้ไอ้นี่รัดอีกทีนะ ยางยืดรัดอีกที สนุปปี้นะ เยอะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ประมาณอย่างนี้ อันนี้ character อะไรวะ ไม่รู้จัก นะ น้องลิง น้องเสือ อันนี้ไอ้นี่นี่หว่า เคยเห็น Baby Shark จุดๆๆๆๆอะไร something เด็กๆน่าจะ happy นะคะ ลูกเล็กเด็กแดงน่าจะชอบ ก็ประมาณนี้นะ ตรงนี้จะเป็นโซนของ character นะคะ ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาแหละ เฮ้ย นี่ไม่เหมือนมาริเมโกะเลยวะ ใช่มาริเมโกะปะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เนาะ เออ คล้ายๆเลย ตกใจ เอ๊ะ หรือใช่วะ หรือมันทำด้วยกันน่ะ ทำไมลายมันคล้ายๆมาริเมโกะเลยอะ เออ หมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะทุกคน อ้าว โอ้โฮ ตายพระเจ้าช่วยยังไม่หมด ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆ ลากยาวๆไปกันแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ จริงๆ มันก็ไม่ค่อยได้ต่างอะไรกันมากนะคะ แล้วแต่เลยอะว่าเราแบบชอบดีไซน์แบบไหน สีอะไร ทรงไหน อยากได้หนา อยากได้บาง เนี่ยก็ประมาณนี้ เห็นไหม มันก็จะมีหลายแบบ ให้เลือกอยู่ แล้วแต่เราชอบ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็เอานี่แค่โซนเดียวนะเนี่ย <laughs> เอาจริง นี่แค่โซนเดียวนะคะทุกคนค่ะ นี่แค่โซนเบนโตะเท่านั้นนะคะ นี่ยังไม่ได้พามาดูดูข้าวหม้อ <laughs> ดูหม้อสิคะดีไซน์แบบดีไซน์เหมือนโบราณมาก <laughs> ไม่ได้มาชมนวัตกรรมหลายสรรพสิ่งของเครื่องครัวทั้งหลายเหล่านี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย <laughs> เมามอยมาเมามอยไหมเมามอยมาเมามอย บ๊ายบายนะคะ ลากันไปด้วย บรรดาหม้อบรูโน่
เมามอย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  คุณนายประดิบ Channel.